หนูบ้าดาราแล้วทำไมอะมันผิดตรงไหนอะไม่เดือดร้อนใครที่โดนใจอะไรแบบนี้ชอบคนหล่อๆดาราหนุ่มๆหน้าตาดีๆฝันว่าชีวิตนี้ อยากมี boyfriend เป็นดารา บางทีแค่ดูละครก็แอบตาร้อนอิจฉานางเอกที่ได้เป็นแฟนพระเอกมีพระเอกมาคอยเอาใจมีไหมมีไหมมีความอบอุ่นให้หนูบ้างไหมอยากได้อยากได้ อยากมีคุณชายมาเก็บในฝัน เมื่อวานเจมส์จิรายุจุปุจุปุจะมาบอกรักอะพี่มาริโอหรือมอกจะข้ามฟากมารักกับหนูพี่ลอมมานั่งใกล้ๆถามว่าว่างไหมชวนกินชาบูพี่วีเลยออกมาบูไทยไฟพหนูสู้กับพี่ดอมอะ และเมื่อกี้พี่บอยปกรณ์ยังไลน์มาอ้อนบอกว่าคิดถึงอะพี่เคนภูมิภูมิเลยหึงมายืนหน้าบึ้งอยู่ข้างๆฉันนะพี่วีมีหรือจะยอมพูดตรงไม่อ้อมมารักเลยละกันนะอุ้ยตาผู้ชายในฝันอย่าทะเลาะกันหนูรักทุกคน หนูบ้าดาราแล้วทำไมอะมันผิดตรงไหนอะไม่เดือดร้อนใครที่โดนใจอะไรแบบนี้ชอบคนหล่อๆดาราหนุ่มๆหน้าตาดีๆฝันว่าชีวิตนี้ อยากมี boyfriend เป็นดารา
คนอะไรทำไมฉันสวยโดนใจสุดติ่งรูปที่โพสก็สวยจริงไอ้พี่นั้นดิ้นตายเหอะทำอะไรทำไมดูสวยโดนไปทุกท่าทั้งรูปร่างและหน้าตาเธอมันช่างสวยบาดใจนั่นอะไรทำไมใหญ่นักเอ๊ะนั่นอะไรทำไมใหญ่นักผ่านมากี่แอปถึงได้บริหึมบริหึมนัดเจอเธอแล้ววันนี้ก็ตัวเป็นๆได้เจอสักทีโนนไงกำลังเดินมาเอ้าเฮ้ยนี่มันสวยผ่านแอปอะ เห็นหน้าจริงใจพี่จะวายรูปภาพนั้นมันหลอกตาเธอสวยผ่านแอป อยากจะโดดให้น้องชนตายสุดสวยทำพี่เสียใจนี่มันสวยผ่านแอป ก็เห็นหน้าจริงใจพี่จะวายรูปภาพนั้นมันหลอกตาเธอสวยผ่านแอป อยากจะโดดให้น้องชนตายสุดสวยทำพี่เสียใจเมื่อเธอใช้แอปมาหลอก
สวัสดีครับ และช่วงที่ 3 สนับสนุนโดย AIS 3G 2100 และขอต้อนรับศิลปินจาก JGM สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุ้นหน้าคุ้นตากันดีเดี๋ยว
เพลงมันมาก
เจอบ่อยแต่งง
แนะนำตัวเองก่อนไหมฮะ
แนะนำ
สวัสดีค่ะ ชื่อโบค่ะ จาก JSL Global Music ค่ะ
ครับ
ต่อไปครับ
สวัสดีครับ ชื่อแมกนัมครับ จาก JSL Global Music เหมือนกันครับ
ทั้งสองท่านมีดีกรีครับเป็นผู้ชนะเลิศนะครับจากรายการกิ๊กดูสงครามเพลงนะฮะต้องแนะนำคุณผู้ชมก่อนนะฮะว่า
อืม อ่าฮะ
ครับ
เป็นค่ายของบริษัท
ครับ
JSL นะครับตั้งขึ้นมาใหม่เป็นJGM นะฮะซึ่ง produce โดยพี่ชมพูของเราเองนะครับผม
อืมค่ะ อืมเป็นผู้ควบคุมดูแล
สำหรับของน้องโบเป็นยังไงครับแนวเพลง
ต่อ
แนวเพลงก็จะเป็น บ้าดารา
อืม
ครับ
แบบว่ากรี๊ดกร๊าดผู้ชายหล่อๆ ชอบอะไรอย่างนี้
มีหน้าเรามาแต่
เป็น
นี่
ทางนี้
FC
มีหน้าล่ะเดินมาหาพี่ฝั่งนู้นไม่ไป
<chuckles>
เดี๋ยว
ทำไมสไตล์ของน้องแมกนัมกวนๆเมื่อกี้ก็บอกว่าสวยผ่านแอปยังไงครับน้องแมกนัมครับ
อืม
ในโลกโซเชียลมีเดียทุกวันนี้ครับ
ค่ะ
เยอะแยะมากมายครับผู้หญิงที่
ครับ
ถ่ายรูปแล้วก็แบบ
อืม
แต่งรูป
อ๋อแอปที่ว่าคือแอปพลิเคชันนะครับคุณ
แอปพลิเคชันใช่
แอปพลิเคชัน
ผู้ชม
ครับ
ที่ทำให้สวย
แอปพลิเคชันมันเป็นโปรแกรมอันนึงในโทรศัพท์
ใช่
มันเป็นเพลงแนวใหม่เป็นลูกทุ่งอีกเขาเรียกอีกรูปแบบหนึ่งอาจจะบอกว่าลูกทุ่งทีเดียวก็ไม่เชิงนะพี่ซี
ครับ ครับ ครับ
อ่าฮะ
ครับพี่
พี่บอกว่ามันน่าจะเป็นเลือดพันธุ์ใหม่เลือดพันธุ์ใหม่
ลูกทุ่งลูกทุ่ง อ่
กึ่งกึ่ง
เลือด
า
ลูกทุ่งกึ่ง
พันธุ์ใหม่
เดี๋ยวฝากผลงานดีกว่าน้องแมกนัมครับ
ฝากผลงานของผมด้วยนะครับสำหรับเพลงสวยผ่านแอปนะครับซิงเกิลแรกของผมแล้วก็
ครับ
เพลงบ้าดารานะครับของน้องโบแล้วก็ยังมีเพื่อนๆอีก7คนรวมกันเป็น9คนนะครับสำหรับพวกเรา JSL Global Music นะครับ
ครับ
ครับผม
นะครับฝากไปด้วยนะครับ และอย่าลืมติดตามทั้งสองท่านนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องโบวี่และน้องแมกนัมครับขอบคุณครับขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับและช่วงนี้เป็นช่วงข้อคิดคำคมนะครับเป็นช่วงที่ให้คุณผู้ชมนั้นร่วมสนุกกับทางรายการของเรานะครับถ้าได้รับการอ่านออกอากาศนะครับจะได้รับของรางวัลมูลค่า 5,000 บาทจากแลคตาซอยไปเลยนะครับและผู้ที่เขียนเข้ามาในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ คือ คุณวิชาญพร้อมศักดิ์โสพลนะครับจากจังหวัดนครปฐมนะครับเขียนเข้ามาว่า ถึงจะทุกข์ยากแค้นแสนสาหัส ถึงจะกัดก้อนเกลือกินอย่าสิ้นหวัง จงต่อสู้อย่าท้อถอยค่อยหาทาง ต้องสมหวังสักวันหนึ่งถึงเส้นชัยนะครับได้รับของรางวัลมูลค่า 5,000 บาทจากแลคตาซอยไปเลยนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าจะมาลุ้นกันครับว่าทั้งสองท่านนี้ใครจะคว้าเงินรางวัล 10,000 บาทไปช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
หนูอยากได้เงินไปปลูกบ้านให้ครอบครัว โอ๋หมายเลข19ค่ะ
ป้าอยากได้เงินไปดูแลคุณลุงค่ะ หมายเลข20ค่ะ